ตอนที่ 323 ลูกสาวติดเกินไปเป็นอุปสรรคเช่นกัน คุณผู้ชายค่าโทรทางไกลของคุณนาทีละ5เหมานะคะ พนักงานต้อนรับสาวสวยที่เคาน์เตอร์เกสต์เฮาส์พูดด้วยรอยยิ้ม เจียงเสี่ยวไปกล่าวว่า ครับช่วยโซไปที่อำเภอเจี้ยนหยางเมืองชิงโจวหมายเลข 2022 ให้ผมทีครับ โปรดรอสักครู่นะคะฉันจะต่อสายให้ เจียงเสี่ยวไปพยักหน้าและรออย่างอดทน โทรทางไกลในยุคนี้ไม่เหมือนการโทรศัพท์ในอนาคต เพราะต้องมีการเชื่อมต่อผ่านสถานีสัญญาณของท้องถิ่นหลายแห่งโดยปกติจะใช้เวลา 5-10 นาทีถึงจะต่อสายกับปลายสายได้ ยิ่งไปกว่านั้นหมายเลขโทรศัพท์ปัจจุบันยังสั้นอีกด้วยโดยปกติแล้วจะมีเพียง 4 หลักและเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างเจียงเฉิงเท่านั้นที่มี 5 หลัก หลังจากรอประมาณ 7-8 นาทีพนักงานต้อนรับก็ส่งโทรศัพท์ให้เจียงเสี่ยวไป คุณคะสายของคุณต่อสายได้แล้วค่ะ เจียงเสี่ยวไปขอบคุณพนักงานต้อนรับและรับโทรศัพท์ไปเสียงของหลินต้าเหวยก็ดังมาจากปลายสาย ลูกถึงเจียงเฉิงแล้วหรือเข้าที่พักหรือยัง ผมมาถึงเมื่อตอนบ่ายแก่เข้าพักที่เกสต์เฮาส์หงซานแล้วครับ หลังจากพูดคุยแลกเปลี่ยนกันสั้นๆหลินต้าเหวยก็เข้าประเด็นแล้วพูดว่าขอหมายเลขห้องของลูกให้พ่อหน่อยพรุ่งนี้ประมาณ 9:30 น.รออยู่ในห้องนะเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยเรื่องขั้นตอนดำเนินเอกสาร ครับเจียงเสี่ยวไปไม่คัดค้านจึงบอกหมายเลขห้องของเขาไป หลังจากที่หลินต้าเหวยจดแล้วเขาก็พูดว่าอยากคุยกับเจียอินหน่อยไหม เจียงเสี่ยวไปกำลังจะตกลงแต่เขาก็ได้ยินเสียงลูกสาวของเขาดังขึ้นจากปลายสายหนูอยากคุยกับป่าป๊าหนูอยากคุยกับป่าป๊า เขาอดยิ้มไม่ได้ ป่าป๊าคะนั่นป่าป๊าใช่ไหม ชานชานป่าป๊าเองหนูทำอะไรอยู่ หนูคุยโทรศัพท์กับป่าป๊าอยู่ป่าป๊าอยู่ไหนหนูคิดถึงป่าป๊าจังเลย ป่าป๊าอยู่ที่เจียงเฉิงป่าป๊าก็คิดถึงหนูเหมือนกัน ป่าป๊าเจียงเฉิงสนุกไหมคะ ป่าป๊าเพิ่งมาถึงวันนี้ยังไม่มีเวลาไปสำรวจสถานที่สนุกๆเลยแต่พรุ่งนี้ป่าป๊าจะหาสถานที่สนุกๆแล้วครั้งหน้าป่าป๊าจะพาหนูมาเที่ยว โอเคโอเคหนูอยากไปกับป่าป๊าที่สุดเลย พ่อและลูกสาวคุยโทรศัพท์กันนานกว่า10 นาทีพนักงานต้อนรับอยู่ที่เคาน์เตอร์มองดูเจียงเสี่ยวไปด้วยความประหลาดใจหลายคนมาใช้บริการโทรศัพท์ที่นี่แต่ก็มักจะพูดคุยกันสั้นๆก่อนที่จะวางสายเธอไม่เคยเห็นแขกคุยโทรศัพท์นานขนาดนี้มาก่อน ใช้เวลานานก็ว่าแปลกแล้วแต่บทสนทนาที่พนักงานต้อนรับทุกคนเป็นการสนทนาระหว่างพ่อกับลูกสาวของเขาโดยไม่มีการสนทนาเกี่ยวกับธุรกิจเลย นี่คิดว่าพวกเขาไม่คิดค่าโทรศัพท์หรือไง นี่คือการโทรทางไกลซึ่งมีค่าบริการนาทีละ5เหมาเชียวนะ เธออดไม่ได้ที่อยากจะพูดเตือนเขา แต่พอเห็นเจียงเสี่ยวไปกำลังพูดคุยอย่างมีความสุขเธอก็ไม่อยากรบกวนเขา ดังนั้นเธอจึงต้องก้มหน้าลงเงียบๆและมองดูสมุดลงทะเบียนแขกด้วยความเบื่อหน่าย ป่าป้าวันนี้คุณยายทำขนมแป้งทอดโมหาให้หนูกินด้วยมันอร่อยมากเลย แล้วป่าป้ากินข้าวหรือยัง เมื่อฟังเสียงห่วงใยของลูกสาวเจียงเสี่ยวไปก็ยิ้มแล้วพูดว่าป่าป้ายังไม่กินข้าวเลยแต่อีกสักพักป่าป้าจะไปกินข้าวแล้ว ถ้าอย่างนั้นป่าป้ารีบไปกินข้าวเถอะแล้วกลับมาเร็วๆนะ เอาละป่าป้าจะกินข้าวเย็นหลังจากวางสายหนูส่งโทรศัพท์ให้หมาม่าหน่อยป่าป้าอยากคุยกับหมาม่า ป่าป้ารีบไปกินข้าวเร็วๆมีอะไรจะพูดบอกหนูมาได้เลยหนูจะบอกให้หมาม่าเอง เจียงเสี่ยวไปกุมขมับของเขาแม้จะเป็นเรื่องดีที่ลูกสาวตัวน้อยติดเขาแต่บางทีก็เป็นปัญหาได้เหมือนกัน สิ่งที่เขาจะพูดกับมาม่าของเธอเขาจะบอกให้เธอส่งต่อได้อย่างไร ป่าป้าไม่มีอะไรจะฝากหนูบอกมาม่าเลยหรือ ถ้าอย่างนั้นป่าป้ารีบไปกินข้าวเร็วๆหนูจะวางสายเดี๋ยวนี้แหละ งั้นหนูวางสายแล้วนะแล้วเจอกันค่ะป่าป้า ตูดตูดตูด